เราคุยกันตั้งแต่แรกว่าความสัมพันธ์นี้มัน ยังไงสักวันหนึ่งมันต้องจบค่ะ แต่เพราะว่าที่หนูอยู่ได้ขนาดนี้เพราะว่าเขา
เพราะว่าเขา
เพราะว่าเหมือนหนูรักเขาไปแล้วค่ะ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ
พอดีว่าหนูมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เราทำงานที่เดียวกันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะคะ
ก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
อืม อืมค่ะ
ซึ่งเรารู้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะใบตอง
ค่ะ หนูทราบค่ะ
โอเคค่ะ รักมันไม่ได้ใช้เหตุผล เราถึงไปรักคนที่ไม่ควรรัก แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
คือเหมือนเราสองคนคือเลยเถิดกันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ใบตองยังโสดใช่ไหมคะหรือหนูก็มีแฟนแล้ว
ใช่ค่ะตอนนั้นหนูมีแฟนแล้วค่ะ แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้หนูก็ตัดสินใจเลิกกับแฟนตัวเองเลยค่ะ
อ๋อหนูก็เลิกกับแฟนค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือในตอนเริ่มต้นต่างคนต่างมีคนของตัวเองอะ
ใช่ค่ะ
หนูใช้ชีวิตยังไงในออฟฟิศนะคะ ที่หนูมั่นใจว่าไม่มีใครรู้
หนูก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ แบบว่าเราไม่เราคุยกันแค่เรื่องงานค่ะ เราไม่คุยกันเรื่องอื่น
อา
แล้วก็งานหนูไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับเขาเท่าไหร่ค่ะ
อืมแล้วเราจะไปเจอกันที่ไหนคะ
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะเจอกันหลังเลิกงานค่ะ เราไปกินข้าวกัน แล้วก็ต่างคนต่างกลับไปห้องค่ะ
อืมค่ะแล้วคุยโทรศัพท์กันไหม
อืมค่ะ
ก็คุยกันบ้างค่ะ
อืม
แล้วการที่ไปมีความสัมพันธ์กัน ก็ต้องคงมีบางวันนั่นแหละที่ไม่ได้ต่างคนต่างกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
เสียงหนูทุกข์มากเลยอะ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วพี่ก็มั่นใจว่าทำไมจะไม่ทุกข์ล่ะ มันอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กติกา ซึ่งมันเอาพูดตรงๆนะมันผิดปกติอยู่แล้วอะค่ะ เพราะเขาเองก็คงไม่ได้มาจริงจังอะไรกับหนูนักหนานะ ถ้ามองกันตามรูปการแล้ว
เขาพูดกับใบตองว่ายังไงอะคะหมายถึงว่ามันผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้มันจะมีมาหลายแบบเนาะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะบอกว่ากำลังมีปัญหากับภรรยาพอดีเลย
อันนี้หลักสูตร
หรือ <chuckles> ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแบบเอาน่ารอหน่อยรอก่อนเดี๋ยวจะไปเลิกกับภรรยามา
ค่ะ รอลูกโตบางคน
หรือไม่มีทางเลยยังไงก็ไม่มีวันที่เราจะได้แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขามาแนวไหนคะใบตอง
อืม
คือของหนูน่ะค่ะ เหมือนเราคุยกันตั้งแต่แรกว่าความสัมพันธ์นี้มัน ยังไงสักวันหนึ่งมันต้องจบค่ะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ เลือกทางหนูอยู่แล้วค่ะ เขาเคยบอกตลอดว่าเขาเลือกครอบครัวเขา แต่เพราะว่าที่หนูอยู่ได้ขนาดนี้เพราะว่าเขา
เพราะว่าเขา
เพราะว่าเหมือนหนูรักเขาไปแล้วค่ะ
ค่ะ 8 เดือนเอง
อืม
8 เดือนหนูใจเย็น
<chuckles>
พี่ยังไม่อยากให้เรารู้สึกสะกดจิตตัวเองว่าหนูรักมาก ยัง
อีกอย่างเขา
ค่ะ
เหมือนเป็นผู้ชายคนแรกของหนูอะค่ะ หนูไม่เคยคบผู้ชายมาก่อน
แล้วแฟนหนูที่ผ่านมา
หนู เป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงอืมค่ะ
อืมค่ะ
หนูเองก็ไม่เคยถูกใครดูแลแบบเขามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน
อืม
อือๆ
ทำให้หนูรู้สึกว่า ทำไมเขาถึงดีกับหนูจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูเคยคิดไหมว่าถ้าเกิดบังเอิญว่าภรรยาเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้มีหนูด้วยแล้วเกิดผู้หญิงของเขาก็คือภรรยาเขาอะยื่นคำขาด หนูว่าผู้ชายคนนี้จะทำยังไงกับหนูเขาจะสามารถดีกับหนูได้อย่างที่หนูอบอุ่นหัวใจแบบนี้จริงหรือ
ค่ะ
ใช่ปะคะทำงานแล้วพี่ว่าหนูรู้หมดแล้วล่ะว่าอะไรคืออะไร
แล้วตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ด้วยกันเหรอคะใบตอง
ไม่ได้ทำงานอยู่ด้วยกันค่ะเขาได้งานใหม่แล้วค่ะเขาย้ายไปทำที่อื่น
อืม
อ๋อเขาออกไปทำที่อื่นแล้ว
ค่ะ
แล้วหนูยังอยู่ที่เดิม
ไม่ค่ะหนูตอนนี้หนูออกจากงานค่ะ
ค่ะ
อ๋อหนูก็ออกจากงานมาแล้วเหมือนกัน
คือภรรยาเขาจับได้นะคะ
อ้าวเห็นไหมเป็นไปตามทรงนี้โอเค
อืม ค่ะ
ภรรยาจับได้ปั๊บเขาก็เลยลาออกจากที่ทำงานไป
ค่ะ
แล้วเขาได้บอกอะไรกับหนูบ้างคะว่าตั้งแต่นี้เราต้องยังไงบ้าง
เขาก็แค่ขอจบค่ะ
อืมนี่คือแยกย้ายกันมานานขนาดไหนแล้วคะ
เพิ่งจะ2-3 อาทิตย์ค่ะ
2-3 อาทิตย์เออ
อืม
หนูก็ยังเสียใจมากอยู่ล่ะสิ
เสียใจค่ะ
อืม
คือหนูรู้นะคะว่าเราเพราะว่าเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าความสัมพันธ์เราต้องจบลงวันหนึ่งหนูรู้ค่ะเพราะว่าเราเคยคุยกันบางทีเราเคยคุยว่าเราจะจบกันแล้วหลายครั้งค่ะแต่ว่าเหมือนเราก็ยังจบกันไม่ได้
อืม เพราะเขายังเห็นแก่ตัวและหนูยังเห็นแก่เขาอยู่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าวันนี้มันจบแล้วจริงๆมันเหมือนหนูก็ทำใจไม่ได้แหละค่ะแต่หนูรู้ว่า หนูผิดแล้วก็หนูรู้ว่าสิ่งที่หนูทำอยู่มันไม่ดีค่ะหนูก็เลยต้องพยายามเอาตัวเองออกมาแต่ว่าตอนนี้มันลำบากมากเลย
มันเจ็บใช่มันทรมานพี่เข้าใจไม่มีใครไม่เจ็บค่ะใบตองกับสถานการณ์แบบนี้เนาะทุกคนก็เจ็บปวดด้วยกันทั้งนั้นเวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งเราอยากได้เขามาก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 มาเป็นของเราแต่มันไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมันเจ็บปวดกันทุกคนแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ยังอยากให้หนูแอบมีความรู้สึกดีในความเจ็บปวดนั้นก็คือบางทีอาจจะเป็นโชคดีก็ได้ที่มันมีสถานการณ์ที่ทำให้เราได้จบลง
อืม อืม
แทนที่หนูจะต้องยื้อกับความเจ็บปวดแบบนั้นมันเป็นความสุขที่มันปนไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนเหมือนคนยืนปากเหวตลอดเวลาแล้วไม่รู้วันไหนจะถูกผลักตกลงไปอ่ะเป็นมาถึงวันนี้ในที่สุดแล้วมันจบสักทีจากนี้ไปใบตองก็แค่อยู่กับความเจ็บปวดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องพยายามว่าหนูต้องไม่เจ็บปวดสิหนูต้องหายสิไม่มันยากเกินไปหนูก็อยู่กับมันไปเรื่อยๆแล้วหนูก็จะรู้ว่าหนูก็ไม่ตายอ่ะหนูก็อยู่ได้ไปทุกวันทุกวันทุกวันและเชื่อพี่อย่างหนึ่งไม่รู้ไม่ว่าใครจะว่ายังไง เวลาช่วยได้จริงๆ
เมื่อกี้พี่แค่แอบเดานะแต่ไม่นึกว่ามันจะเป็นไปตามนั้นจริงๆคือตายแล้วถ้าภรรยาเขาจับได้อะแล้วถ้าเกิดภรรยาเขายื่นคำขาดอะหนูคิดว่าเขาจะทำยังไงปรากฏเขาก็ทำตามทรงที่เดาเลยเห็นปะคะ คือ1ขอจบ2ลาออกเลยดีกว่าเพราะว่าภรรยาไม่ไว้วางใจแล้ว
และการขอจบเขาง่ายมากเลยนะเพราะเขาบอกตั้งแต่ต้นแล้ว
ค่ะ อืม
ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จบง่ายๆว่าโอเคถึงวันนั้นแล้วเธอแยกย้าย
แล้วเราก็มานั่งเสียใจที่เสียใจอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะอันนึงด้วยค่ะหนูเห็นหรือยังว่าเขาไม่ได้รักหนูเท่าที่หนูรักเขา
เ
ใช่เปล่าคะ วันหนึ่งเขามองเราเป็นของเล่น แล้วก็จะพัฒนาตัวเองเป็นของตาย และพี่ยังคงย้ำว่า 8 เดือนเองค่ะ ชีวิตหนูมีค่าเกินกว่าจะเป็นของแถมให้กับใคร
และความรักดีๆของหนูก็ยังมีค่าที่จะไปให้กับคนที่แบบเป็นคนของเราจริงๆอ่ะไม่ใช่ไปแบบให้กับคนของคนอื่นแล้วเขาก็ทิ้งๆขว้างๆ
ค่ะ มีบางคนชอบติดล็อกอันนี้ค่ะ เขาเป็นผู้ชายคนแรกของหนูเลยนะคะ เขาเป็นความรักครั้งแรกของหนูเลยนะคะ หนูคะ ถ้าความรักครั้งแรกมันแย่ก็เปลี่ยนได้ค่ะ
หรือถ้าความรักครั้งแรกของทุกคนดีหมดเลย
อา
โอ๊ยป่านนี้ทุกอย่างจบง่ายมากเลยเพราะไม่สำคัญหรอกค่ะว่าครั้งแรกครั้งไหนมันอยู่ที่ว่าเราไปรักกับใครต่างหาก
อืม ค่ะ
เป็นครั้งแรกแต่ไปรักกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วไปรักกับคนของคนอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้ไง
อืม
เขาดีมากเลยเขาอบอุ่นมากใช่เขาดีมากเพราะว่าเขาอยากจะเอาเราไว้เป็นของแถมไงอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีเหตุผลหมดเลยใบตองแต่เพียงแต่วันนี้หนูไม่พยายามมองในสิ่งที่มันเป็นจริงเพราะว่าหนูก็ยังเสียดายและยังอยากได้เขากลับมาอยู่
อืม ค่ะ อืม
นะและพี่บอกไว้อย่างนึงถ้าเขาคิดจะกลับมาอย่ายอม
ค่ะ อืม
นะคะเพราะเท่ากับว่าหนูกำลังเอาตัวเองกลับไปจมอยู่ในความทุกข์แบบเก่า
ค่ะ ให้เกียรติตัวเองหน่อย เพราะเขาไม่ให้เกียรติหนูเลย
ค่ะ
นะ
นะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะใบตอง เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจ แต่หนูภูมิใจ เพราะตั้งแต่นี้หนูจะไม่ได้แย่งคนของใครอีกแล้ว
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
เอาใจช่วยนะคะใบตองนะขอบคุณค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
108 คำถามหัวใจ